สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล พระราชธิดาที่รัชกาลที่ 5 ทรงสนิทกว่าพระราชธิดาองค์ใด ภาพ สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล พระราชธิดาคู่พระทัยที่รัชกาลที่ 5 ทรงสนิทกว่าพระราชธิดาองค์อื่น หากให้พูดถึงพระราชธิดาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงรักและสนิทชิดเชื้อหนึ่งพระองค์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิภานภดลวิมลประภาวดีกรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี เพราะพระองค์ทรงทำงานเคียงข้างพระราชบิดาแทบทุกด้านในฐานะราชเลขานุการินี ทั้งยังเป็นบุคคลที่รัชกาลที่ 5 ทรงสามารถพูดคุยความรู้ต่างๆได้มากมายจนครั้งหนึ่งเคยมีคนกล่าวว่าพระองค์คือพระราชธิดาคู่พระทัยพระราชบิดาอย่างแท้จริง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิภานภดลวิมลประภาวดีกรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิภานภดลเป็นพระเจ้าลูกเธอลำดับที่ 49 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2429 พระองค์ทรงเป็นพระราชธิดาที่ทรงมีสติปัญญาดีเลิศ มากด้วยพระปรีชาสามารถตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในหนังสือ ลูกแก้วเมียขวัญ ของศันสนีย์วีระสินชัยกล่าวเรื่องนี้ไว้ว่า พระองค์เป็นพระราชนารีที่มีพระคุณสมบัติโดดเด่นกว่าพระราชนารีรุ่นเดียวกัน ทั้งพระปรีชาสามารถความฉลาดเฉลียวและพระจริยวัตรอันงดงามละมุนละม่อม ส่วนในประกาศพระเกียรติคุณเมื่อครั้งโปรดสถาปนาให้ทรงกรม ก็มีข้อมูลว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงสังเกตเห็นอุปนิสัยว่าทรงมีพระสติปัญญาสูงมาก จึงเอาเป็นพระราชธุระทรงฝึกสอนพระราชทานเอง ต่อมาเมื่อทรงพระเจริญวัยขึ้นจนรอบรู้กิจและวิชาการ สะท้อนให้เห็นว่าพระราชธิดาพระองค์นี้ทรงมีความสามารถเพียงใด ต่อมาพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระราชบิดา ให้รับราชการสนองพระเดชพระคุณแบ่งเบาพระราชภารกิจในตำแหน่ง ราชเลขานุการินี ซึ่งก็ทรงทำงานลุล่วงได้ด้วยดี นอกจากเรื่องงานราชงานหลวงแล้ว ทั้งสองพระองค์ยังทรงเข้ากันได้ดีในเรื่องส่วนพระองค์อีกด้วย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิภานภดลทรงมีเรื่องที่สนพระหฤทัยเช่นเดียวกับพระราชบิดา และทรงเป็นผู้ที่เมื่อสนใจอะไรแล้วก็จะต้องขวนขวายหาความรู้ด้วยพระองค์เองให้จงได้ ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ดังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวไว้ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน บทพระราชนิพนธ์ลายพระราชหัตถเลขา ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินยุโรป เมื่อพ.ศ. 2450 ว่า เมืองเหล่านี้พ่อเข้าใจว่าลูกรู้จักทั้งสิ้น เพราะมีในหนังสือเชกสเปียร์ที่เคยอ่าน ด้วยความรู้ที่มีทั้งภายในและนอกประเทศ ทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงพอพระราชหฤทัยในการตรัสเล่าเรื่องต่างๆให้สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลฟังโดยรัชกาลที่ 5 มีพระราชปรารภในพระราชหัตถเลขาเล่มเดิม ตอนหนึ่งว่า พูดกับคนที่ไม่อ่านหนังสือไม่รู้สึก ทั้งยังตอกย้ำความผูกพันและสนิทแน่นแฟ้นระหว่างกันด้วยประโยคที่ว่า จดหมายพ่อนี้ได้ตั้งใจแต่จะเขียนความรู้สึกในใจอันเป็นส่วนตัว ข้อความนี้เองจึงทำให้สมัยนั้นกล่าวว่าสมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลทรงเป็นพระราชธิดาคู่พระทัยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ความรักที่พระราชบิดามีต่อพระราชธิดาพระองค์นี้ไม่ได้มีเพียงเท่านั้น เพราะครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2 พ.ศ. 2450 รัชกาลที่ 5 ก็ทรงนำพระรูปของสมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลไว้ที่ห้องบรรทมบนเรือพระที่นั่งมหาจักรีอีกด้วย ดังที่พระองค์ทรงบันทึกไว้ในพระราชหัตถเลขา เรื่องการจัดแต่งห้องพระบรรทมภายในเรือพระที่นั่งมหาจักรี ว่า พ่อจัดหลังตู้ตั้งพระปางห้ามสมุทรเมืองนครมุมหนึ่งต้นไม้ญี่ปุ่นปลูกกระถางกราบ เขาจัดสำหรับเรือสองกระถางกับพระพุทธรูปทูลกระหม่อมปู่รูปลูกอ่านหนังสือรูปปราสาทราชมณเฑียร เมื่อเสด็จถึงสถานที่ต่างๆที่แปลกตาก็จะทรงระลึกถึงพระราชธิดาพระองค์นี้เสมอ และมีพระราชปรารภในพระราชหัตถเลขาว่า พ่อคิดถึงลูกจริงๆ ถ้าได้มาเที่ยวจะสนุกนัก พ่อช่างอยากให้ลูกมาจริง วันนี้ได้รับหนังสือใครต่อใครเป็นกอง แต่ไม่ได้หนังสือลูกสักฉบับเดียว และเมื่อทรงได้รับแล้วก็ทรงบันทึกว่า ขอบอกแต่ว่าวันนี้ได้รับหนังสือของลูก ซึ่งพ่อคอยนักหนา พ่อคิดถึงลูกเหลือประมาณทีเดียว สารพัดในการหนังสือที่เคยต้องทำเองทั้งสิ้น จนนอนฝันไปว่าให้หญิงน้อย พระนามสามัญของสมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล อ่านหนังสือ Development of the European Nation ให้ฟัง เพราะพ่อกำลังอ่านอยู่ นอนฟังสบายเพราะนอนจริงๆ นึกเปลี่ยวใจที่ไม่มีใครช่วยในการอ่านหนังสือ ยังไม่เคยลืมคิดถึงแต่สักวันหนึ่งเลย ภาพ สมเด็จเจ้าฟ้ามาลินีนพดารา ซ้าย และสมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล ขวา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ใดก็ยังทรงเลือกสรรของที่ระลึกให้พระราชธิดาพระองค์นี้อีกด้วย ดังปรากฏในหลักฐานเดียวกันว่า แล้วไปห้างเกลลี่แอนด์วอลซื้อสมุดไปให้ลูกบรรจุตู้หนังสือ เมื่อถึงโมนาโกก็ยังทรงมีของที่ระลึกให้เช่นเดิม ดังระบุว่า กับสแตมป์โมนาโคอย่างละ2แผ่นให้ลูกแผ่นหนึ่งให้เก็บไว้ให้พ่อแผ่นหนึ่ง แม้แต่เวลาเสวยก็ทรงระลึกถึงพระราชธิดา ดังพระราชปรารภในพระราชหัตถเลขาว่า ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประทับรถม้าพระที่นั่งที่กรุงเบอร์ลิน เยอรมนี และมีลูกสตรอเบอรีลงมาจากบนบกกำลังสด และใหญ่มากอร่อยเสียจริงๆกินเข้าไปเต็มจานเพราะอดผลไม้มาเหลือกำลัง พ่อช่างคิดถึงลูกเสียเหลือล้นเพราะกินอะไรอร่อยเคยกินด้วยกันเสมอ วันนี้ก่อนจะนอนกินลูกแพรเป็นอย่างสุกงอมขนาดใหญ่ที่สุด คิดถึงเกือบน้ำตาหยดมันนุ่มและรสแหลม พระราชหัตถเลขาที่ทรงมีมาถึงสมเด็จ เจ้าฟ้านิภานภดลในครั้งนั้นมีถึง 43 ฉบับยาวถึง 1,850 หน้า แต่ละข้อความล้วนแสดงถึงความสนิทสนมระหว่างพ่อลูกอย่างแท้จริง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลก็ทรงใช้ความรู้ความสามารถที่ทรงได้จากพระราชบิดา สร้างโรงเรียนนิภาคารขึ้นทรงเป็นทั้งองค์อาจารย์และองค์อำนวยการ เพื่อให้หญิงไทยที่เข้ามาศึกษามีความรู้ความสามารถในทุกด้าน กระทั่งวันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2478 พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ที่อินโดนีเซีย หลังจากลี้ภัยในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ สิริรวมพระชนมายุ 49 พรรษา